ช่วงเคาะสกอร์วันนี้ค่ะ วันนี้มีบอล FA Cup นะคะ รอบ แปด ทีมสุดท้ายเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะ เชลซีบุกไปเยือนมิดเดิลสโบรนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าดูมาก เพราะว่าก่อนเกมเนี่ย เรียกว่าทั้ง สอง ทีมเนี่ยมีปากเสียงกันมาก่อนเล็กน้อยนะคะอ่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าใครชนะเนี่ยจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเล่นที่เวมบลีย์ทันที เจ้าถิ่นเนี่ยผลงานดีมากในรอบที่ผ่านมานะคะ ปราบทั้งแมนยูสเปอร์ได้เนาะแต่ผลงานในลีกเนี่ยแชมเปี้ยนชิพกลางๆนะคะรั้งอันดับเจ็ดสภาพทีมเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลย คาดว่าน่าจะมาในแผน สาม ห้า สอง นะคะ ตามถนัดของกุนซือเขาเลยนะคะ คริสไวเดอร์ ซึ่งเคยคุมเชฟฟิลด์มาก่อนเนาะ กองหน้าตัวเก่งของเขาก็จะเป็นบาโลกันนะคะ เด็กปั้นของอาร์เซนอลนั่นเอง ส่วนทางด้านของเชลซีค่ะ ฟอร์มกำลังดีเลยช่วงนี้เก็บชัยชนะต่อเนื่องนะคะ นัดล่าสุดเนี่ยชนะลิวส์มาได้ใน ยู ซี แอล นะ สภาพทีมจะไม่มีชิเวลนะคะที่เจ็บ ส่วนโอดอย ริเจม แล้วก็คริสเตนเซนเนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะว่าจะลงได้ไหมภาพรวมเนี่ยไม่มีซาอูลอีกคนหนึ่งที่ติดโควิดค่ะ คาดว่าถ้าเอิญเคาะสกอร์คู่นี้นะคะ มองว่าเชลซีน่าจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะ โดยลูกากูอะไรอย่างเงี้ยไวเนอร์ก็น่าจะได้รับโอกาสลงตัวจริงในเกมนี้ได้แล้วเนาะ เพราะว่าตัวจริงช่วงที่ลงนัดที่ผ่านมาก็น่าจะได้ได้พักสลับปรับเปลี่ยนกันบ้างนะคะ ภาพรวมเนี่ยเชลซีดูเป็นต่อแบบชัดเจนเลยเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็ผลงานก็ดีกว่าบวกกับฟอร์มช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเชลซีก็ดูเหนือกว่าแบบชัดเจนค่ะ ซึ่งเอิญมองว่าเชลซีนัดนี้ก็น่าจะไปเก็บ ชัยชนะได้แบบสบายๆค่ะ เคาะสกอร์เลยแล้วกันนะคะ เชลซีชนะมิดเดิลสโบรค่ะ สามประตูต่อศูนย์ค่ะ